สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกาแฟกกอก
กกอก
ว้าว อะไรเยอะแยะมากมายก่ายกองขนาดนี้คะคุณพ่อ
กาแฟมาแล้วนะครับกาแฟเตรียมส่ง
วันนี้กาแฟเราก็มาแล้วนะ
โอ
ลูกค้านะค้รับนี่
อันนี้มา
เตรียมส่งลูกค้า
ส่งลูกค้านะคะ
ใช่ทั้งทั้งคันนี่คือเตรียมส่งลูกค้าเนี่ย
ดูสิคะ
เนี่ยนะครับผมเดี๋ยวจะไปส่งลูกค้า
อันนี้คือหนึ่งลังนี่มีกี่กล่องคะ
วันนี้วันหนึ่งลังมีห้าสิบกล่องนะครับ
หนึ่งลังมีห้าสิบกล่องนะคะ ในรถนี้เรามีกี่กล่องคะคุณพ่อ
ใช่ มีสิบกล่องทั้งหมดห้าร้อยกล่อง
มีสิบกล่อง ทั้งหมดห้าร้อยกล่องนะคะ
อันนี้มีสิบลัง
โอ
สิบลัง สิบลัง
้
ทั้งหมดห้าร้อยกล่อง
เตรียมจะส่ง เตรียมจะส่ง
สามร้อยกล่องที่แรกไม่พอส่ง
ผลิตภัณฑ์เยอะมากเลยนะคะ ปลาวงกุนเชียง
มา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  เอาลงเอาลง
ของเยอะของเยอะของเยอะมาก
เอากาแฟลงก่อนลงมาเดี๋ยวเอาคนอื่นลงก่อนฮะ
ๆ นี่ อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์นะคะ ที่เตรียมแพ็คแล้วก็
เอาลงตามมาลูกเก็บ
เตรียมแพ็คจะส่งลูกค้าพรุ่งนี้นะคะ อ๋อ ของเยอะ ของเยอะจริงๆ ของเยอะจริงๆ เปิดไฟให้แม่หน่อยค่ะบี นี่ กาแฟนะคะ กาแฟร
กาแฟนี่ก็น่าจะไม่พอนะเนี่ย
วน
กาแฟนี่จะมาอีกนะนี่เอามาเป็นแปดร้อยนะ
ๆนี่ เพิ่งมาถึงสกลนครนะคะ แล้วก็มารับสินค้านะคะ เตรียมจัดส่งแพ็ค นะคะ ให้ลูกค้าพรุ่งนี้นะคะ นี่ เยอะจริงๆ
เอาไว้โต๊ะสีส้มลูก
เยอะจริงๆ เยอะจริงๆนะคะ ปลาวงปลาแห้งนะคะ มาครบแล้ว มาครบแล้ว ใครที่รอสินค้านะคะ ใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นๆ
เอาวางไว้ก่อนแล้วจะจัดข้าวต้มลูก เอาผลกาแฟด้วยกันก่อน
พร้อมจัดส่ง พร้อมจัดส่ง กาแฟมาอีกแล้ว กาแฟมาอีกแล้วนะคะ ยังเป็นโปรเหมือนเดิมนะคะ ด่วนนะคะ ต้องรีบสั่งนะคะ โปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ จะหมดแล้วนะคะ จะหมดแล้วนะคะ ห้ากล่องแถมแก้วชงอัตโนมัติไซส์เล็กหนึ่งใบนะคะ สิบกล่องแก้วชงอัตโนมัติไซส์ใหญ่นะคะ หนึ่งใบนะคะ รีบๆสั่งกันเข้ามานะคะ
ไม่มันต้องใส่
โปรเล็ก เก้าร้อยเก้าสิบ
เอาไว้นี่ลูกเนี่ย
บาทค่ะ
จัดไว้ข้างบน
โปรใหญ่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ใครที่ยังไม่สั่งต้องสั่งนะคะ โปรดีๆแบบนี้นะคะ นานๆทีมีครั้งนะคะ
สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายกาแฟกกอกแจ้งมานะครับเนาะ
แจ้งมาค่ะ เรารับตัวแทนอยู่นะคะ
แจ้งมาเลยนะครับ
ตอนนี้เนาะนะคะ
เปิดบิน เปิดบินห้าลังนะครับเปิดบินเนาะเปิดบินมาเลยห้าลัง นะครับตัวแทนขั้นต่ำนะครับ ตอนนี้ก็แจ้งมาเลย
อ่า มามา
เอา
อันนี้อะไรเหรอคะ อันนี้อะไรเหรอคะ
อันนี้เป็นปลาวง
อันนี้ปลาวง
อันนี้เป็นปลาวงไหน
เตรียมส่งลูกค้าเหมือนกัน
อันนี้ก็เตรียมส่งลูกค้านะคะ
แบบมีหัว
วันนี้สินค้ามาส่งพร้อมกันหลายอย่างมากๆนะคะ ปลาวงอันนี้ปลาวง
ข้างในดีกว่า
อ่า ปลาวง ส่วนตัวนี้ล่ะคะ ตัวนี้เป็นปลาร้าปลาร้าบองปลาร้าตัวนะคะมาแล้วนะคะ เตรียมจัดส่งพรุ่งนี้นะคะปลาร้าบองเราไม่ได้เอาแค่ของเก่าขายนะคะ เพราะว่ามันเป็นของใหม่ทุกรอบจริงๆในการจัดส่งนะคะ เนี่ยเพิ่งทำแล้วก็ส่งมาเลยนะคะ สดๆใหม่ๆนะคะ ไหนพ่อมีดนี่ไงพี่โมงนะมีดตรงกล่องนะนานามีดตรงชั้นนะไง นี่ เอาตัวนี้ยกออกมาปาดดู อันนี้จะเป็นปลาร้าตัว โอ้ปลาร้าตัว อันนี้ปลาร้าตัว นะคะ อย่างนี้ก็เลยทีเดียว
อืม
นี่
แบบนี้เลย
หนึ่งกิโลนะคะ
ไป
ถุงละหนึ่งกิโลหนึ่งร้อยบาทนะคะ ใหญ่ๆกันอย่างนี้เลยดูสิแพ็คละหนึ่งกิโลนะคะ
ไป
อันนี้เป็นปลาร้าตัว ไหนพี่มงเปิดกล่องข้างล่างอันนี้
อ่ะยกยกด้วยกันก่อน ยกกันพักไว้ก่อน
นี่
เอาพักก็คือ
นี่นะคะ ตัวนี้จะเป็นปลาร้านะคะ สดๆใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะ เราไม่ได้
เอาเข้าแม่
มีของเก่านะคะ เพราะเราสั่งมาในจำนวนที่
คุณเชียงแกเข้านู่น
จัดส่งใหม่เรื่อยๆนะคะ ทั้งกระปุกเล็กกระปุกใหญ่ นี่ ทำกันเมื่อวานส่งกันมาวันนี้เลยนะคะ เยอะจริงๆผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ปลาร้าตัวนะคะ นี่ นี่ส่วนนี้เป็นปลาวงนะคะ ปลาวงก็ ตากกันสดๆใหม่ๆนะคะ ทุกรอบนะคะ ไม่ใช่ปลาวงเก่านะคะ ปลาวงใหม่ๆกันเลยนะคะ แห้งปุ๊บมาปั๊บส่งลูกค้าปั๊บนะคะนี่ปลาวง
เป็นปลาวงแบบมีหัวนะคะ
นะคะ นี่สั่งได้ทุกอย่างเลยนะคะ
ข้างล่างเลย
ของสดๆใหม่ๆจริงๆเพิ่งมาถึงนะคะ พรุ่งนี้แพ็คส่งของนะคะ ใครยังไม่สั่งสั่งกันเข้ามาได้นะคะ แหนมหมูนะคะสิบสองชิ้นหนึ่งร้อยบาทนะคะ
ไป
เราขายกันอย่างนี้เลยนะคะ สินค้าสดๆใหม่ๆจริงๆเตรียมแพ็คส่งแล้วนะคะ นี่ นอนอนอโอ้สายปลาร้าต้องห้ามพลาดเลยทีเดียวนะคะ ปลาร้าตัวใหญ่จริงๆ ปลาร้าตัวใหญ่จริงๆ
เป็นตัวแบบนี้เลย
เก็บเข้าตู้เลยค่ะลูก พรุ่งนี้เตรียมแพ็คส่งแล้วนะคะ นี่ นี่นะคะแผนกจัดเก็บของเรานะคะ สุดๆใหม่ๆหอมๆกันเลยทีเดียวนะคะ
เอามาแล้วเด้อปลาแดกบองเด้อพี่น้องเอ้ยใครจะกินปลาร้าบอง
ปลาร้าบองปลาร้าบอง
ปลาร้าบองสดๆใหม่ๆปลูกเล็กปลูกใหญ่สั่งได้เลย
ใช่แล้วนะคะ
อ่าอันนี้
มาแล้วเสียงฝนมาแล
เอาไว้นี่ก่อน้
ว
ผมจะตกอีกแล้ว
เก็บไว้ก่อนพ่อ
อืม อืม สวัสดีครับก็ต่อกันนะครับกาแฟตอนนี้ นะครับพร้อมจัดส่งนะครับตอนนี้ มารัวๆเลยนะครับ เอ่อห้าร้อยกล่องเพราะว่าสามร้อยกล่องแรกนะหมดไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ตอนนี้ก็ ท่านไหนที่อยากได้โปรดีๆนะครับก็สั่งเราได้เลยนะครับใครอยากได้แก้วสวยๆนะครับ ก็แก้วสวยๆแบบนี้นะครับ สิบกล่องนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทคุณได้แก้วชงอัตโนมัตินะครับดูดีมีสไตล์เลยนะครับนี่แบบนี้นะครับเนาะสิบกล่องนะครับส่วนห้ากล่องนะครับก็จะได้กาแฟไซส์ใหญ่เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันจะเป็นแบบทึบแบบทึบแบบหุ้มสแตนเลสนะครับ
เป็นอัตโนมัติเหมือนกัน
เอออัตโนมัติเหมือนกันแต่ตัวนี้จะเป็นแบบใส นะครับผมเนาะ
แก้วใหญ่กว่า
เป็นอัตโนมัติเหมือนกันนะครับสนใจก็ทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับศูนย์ แปด สาม ห้าหกเก้าเจ็ดแปดเก้าเก้า
ห้าหกเก้าเจ็ดแปดเก้าเก้า
นะครับอย่าลืมนะครับ กาแฟของเราก็ ผลิตใหม่ นะครับใหม่ตลอดนะครับผมใหม่ตลอดเลยนะครับแล้วก็ได้มาตรฐานนะครับต่างๆนะครับให้มั่นใจได้เลยนะครับกับกาแฟกกอกนะครับตรงนี้ครับตอนนี้ฝนตกแรงมากเลยนะครับฝนตกแรงมากเลย ฝนตกแรงมากเลยนะครับผมก็เดี๋ยวจะต้องรีบไปส่ง ของให้ลูกค้าอีก ทีนึงนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไลฟ์หน้านะครับผมก็พี่หมงมีอะไรจะบอกไหมครับอย่าลืมอะไรครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคร
กด subscribe กดอะไรอีก
ับ กดติดตาม
กดติดตามอะไรล่ะครับ
เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของกาแฟกกอก
เหรอโอ้นะครับก็นี่นะครับกาแฟเราพร้อมส่ง
อ่ะ
นะครับผมสำหรับท่านไหนที่ยังไม่ได้รับสินค้านะครับใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆนะครับเราก็นะครับเตรียมทำใหม่ให้เรื่อยๆนะครับเอาใจ คอกาแฟทุกท่านเลยนะครับผมเนาะอย่าเพิ่งใจร้อนอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งใจร้อนและอย่าเพิ่งเสียอารมณ์นะครับกาแฟกำลังส่งไปนะครับส่งเป็นรอบๆไปนะครับ บอกแล้วไม่ผลิตไม่ผลิตค้างไว้แต่เราผลิตรอบต่อรอบใหม่ตลอดนะครับให้มั่นใจได้เลยขอบคุณมากนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้กับช่องกาแฟกกอกและช่องคุณกี่กาแฟกกอกด้วยนะครับฝนตกแล้วตอนนี้ฝนตกแล้วนะครับไปแล้วสวัสดีครับ